Et tu Brute แกเดลืบรูตุส คำพูดสุดท้ายที่ออกจากปากของจูเลียสซีซ่า จอมทัพและผู้นำที่ยิ่งใหญ่ของโรมัน เสียงแผ่วเบากับร่างที่ล้มลง ณโถงโรงละครปอมเปย์ ขณะร่วมประชุมสภาครั้งสุดท้ายในชีวิต ร่างของเขาถูกห้อมล้อมไปด้วยสมาชิกสภากลุ่มหนึ่ง ที่ปรารถนาปลิดชีวิตของเขา ซีซ่ารวบรวมแรงเฮือกสุดท้าย เพื่อดึงผ้าปิดหน้าตัวเอง ไม่ต้องการเห็นหน้าผู้ทรยศ นี่คือฉากปิดความทะเยอทะยานที่ยิ่งใหญ่ เมื่อผู้นำต้องแพ้อำนาจตัวเองจากความโกรธเกลียดของผู้อื่น จูเลียสซีซ่าเป็นเรื่องของ แม่ทัพจอมทัพในโรมัน สมัยประมาณ หนึ่งร้อยถึงสี่สิบสี่ ปีก่อนคริสตกาล จูเลียสซีซ่าเป็นผู้ให้กำเนิด ปฏิทินที่เราใช้กันอยู่ทุกวันด้วยครับ สามร้อยหกสิบห้า วัน สิบสอง เดือน เจ็ด วัน จูเลียสซีซ่าเป็นคนที่มีอิทธิพลสูงมาก ในโรมัน ในช่วงเวลาของเขาเนี่ยเขาสามารถขยายอิทธิพลของอาณาเขตของโรมันเนี่ย ทางด้านตะวันตก จากอิตาลี ไปไกลถึงสเปนและฝรั่งเศส ทางด้านตะวันออกข้ามไปไกลถึงกรีซและตุรกี และยังไม่พอครับ ทางตอนใต้เนี่ยข้ามทะเลเมดิเตอร์เรเนียนลงไปที่ตุนิเซียและอียิปต์ จะเห็นว่าการเติบโตของอาณาจักรโรมันในช่วงเวลาของจูเลียสซีซ่าเนี่ย เกือบจะเต็มพื้นที่ของยุโรปเลยก็ว่าได้ ซีซ่าเป็นที่ชื่นชอบของประชาชนระดับล่างระดับกลางและทหาร ซีซ่าเป็นคนที่นิยมการสั่งการทำให้เขาเนี่ยสร้างความไม่พอใจกับนักการเมืองบางคนหรือชนชั้นสูง สิ่งที่เขาทำเนี่ยต้องการปฏิรูปโรมันเนี่ยให้ทันสมัยมากยิ่งขึ้น แต่ว่าการทำอย่างนั้นเนี่ย ด้วยการสั่งการอย่างรวดเร็ว ทำให้คนบางกลุ่มไม่พอใจซีซ่า เกิดความกลัว บางคนโกรธ และเกิดการต่อต้านเกิดขึ้น การสังหารซีซ่าจึงไม่ได้เป็นการ ทำเพื่อส่วนตัว แต่เป็นการรักษาระบอบสาธารณรัฐไว้ เพราะ ได้เปลี่ยนแปลงการปกครอง จากระบอบกษัตริย์เนี่ยมาถึง ห้าร้อย ปีแล้ว ซีซ่าโดนสังหารในปี สี่สิบสี่ ก่อนคริสตกาล และเกิดสงครามกลางเมืองเนี่ย ถึง สิบเจ็ด ปีด้วยกันก่อนที่หลานของเขาออกเทเวียน จะยึดอำนาจกลับคืนมาได้ และปกครองในระบอบกษัตริย์ตามเดิม ถ้าตอนนั้นซีซ่า เปลี่ยนวิธีคิดใหม่ วิธีทำใหม่ มีการกระจายอำนาจโดยที่ไม่หวงอำนาจไว้กับตัวเอง ไม่แน่ครับ ประวัติศาสตร์โลกจะไม่เหมือนเดิมเหมือนเช่นทุกวันนี้ การใช้อำนาจใดๆก็ตาม เราต้องจำไว้เสมอครับว่าเราต้องไม่กดหัวใคร เพื่อที่จะบังคับให้เขาทำอย่างที่เราต้องการ อย่าลืมครับ ชนะใครอย่าชนะด้วยอำนาจ แต่ต้องชนะใจด้วย ทัศนคติ เป็นกุญแจไข ความคิดของมนุษย์ ถ้าคนในองค์กรเปลี่ยนทัศนคติพร้อมๆกัน พลังจะมากขนาดไหน เปลี่ยนทัศนคติ สร้างผู้นำ พัฒนาทรัพยากรบุคคล คิดถึง โกโก้ เอช อาร์